เดี๋ยวแกกระเมือเชิญเลยพร้อมหนึ่งสองพร้อมโอ้โหตาหลับตลอดไม่งั้นเข้าตายังไม่โผล่ครับยังไม่โผล่เอามายเล่มเม็ดหนึ่งสามเม็ดครับสามเม็ดอย่าลืมครับแล้วก็เอาไปกินด้วยนะครับ มีอีกเม็ดนึ่งสี่เม็ดสี่เม็ดเหรอไม่ใครกินสี่แหละบางวันเอนี่ขไม่สี่เม็นี่มาดิมาดิมาดิให้ิกินมาดิบิกินก็ได้ไม่ต้องทำต้องทำต้องทำเอาไปเลยไปเลยนี่งคนยืนหลังเยนั่นและนั่นแหมามาดิมาดิม

มือหน่อยให้หลังก็ได้ค่ะเพื่อนคุณมันจะฮ้ยลูกอมไม่กินดีไหมมันมีอะไรมันมีอะไรไหมมีสีเยาพี่ผลให้ใครกินอะไรอีก่เม็ดหนึ่งคนนี้ไม่ยอมกินเอากินดิทำไมไม่กินลูกอมก็ไม่ยอมเป่าด้วยทำไมไม่กินลูกอมไม่ไม่มันเหลือเหลือเม็ดหนึ่งให้บูก็ได้ผมได้มาแล้วสองเม็ด อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาคนละแม่งนะผมเดี๋ยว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 อ้าวไม่ไม่เก็บไม่เกมบเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวไม่ได้ไม่ไม่รู้เรื่องเลยน้องพี่ได้นบอกอ่ะเก็บไว้ดีดีนะอ้าวแล้วถ้าคุณเสรแล้วคุณไปพักเร็วเข้าไปพักกันแล้วเกมนี้คือการข้าใคร่ส่งไข่ของท่านใครลดมต้องไหนเก็บมาพี่เก็บเองน้องไม่ต้องยุ่งส่งไข่งานลให้ ไหนึงข้อสุดท้ายแล้วยนลงถังห้ามใช้มือเกมนี้ความสามารถทีล้วนๆน้องเขาจะก้าข้ายอ้าวแตกนี้ไม่นับนะไม่นับนะนับนับคนทำละเข้าชีวิตนะครับเริ่มอย่าเผลอนะครับเดี๋ยวพี่ไปสกิดจะเสียแต้มนะครับลูกบอลอ่ะต้องหยอบไว้ดีระวังนะได้หลังใบแล้ว เคยชุบแปงอไหม้ม่เลยแนแใหรอกุไม่ใช่ไม่ใช่ดูน้องด้วยดูน้องด้วยไม่ใช่ต้องดูต้องดูรูปรูปรูปรีเแล้วว่าใครทนก่อใหม่ครับลดนเอใหม่ไม่ต้องวัวันมาหลังแล้วมันเจดยอาวอาวอาอย่าทำลายสมาธิชาวบ้านครับ นยมาแล้วมาแล้วระวังลูกโป่งนะระวังลูกโปงระวังลูกโปงด้วยลูกโป่งด้วยระวังลูกโปงระวังลูกโปงระวังลูกโปงหนุ่ยนุยอยากแกล้งลูกโป่งลูกโป่งลอลอลลลอลอลอลลลอลอรอรรอร้อนรรอ ดังครับด right ังทั้งทังแกดังทังท so ังเลยดังเลยค่อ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 ยอย่าให้ลูกลงใกล้ใกล้ก่อนลงใกล้ใกล้ก่อนเอออเลยครับมาเลยครับทำเวลาหน่อยครับเวลากำลังเดินระวังลูกโป่งร้อนลูกโป่งใบช้อนใบช้อนตัดเลยร้องลูกโป่งเดี๋ยวรุ่นพี่เข้าไปจิกนึกใครอันนี้น้ำลายเป็นแก้วแมวเอ็นดูแล้วไม่เป็นไรใช่เอ็มพี่กุ้งไหมไม่เอ็มพี่กุ้งไหมเหรอหรือเปล่า

Rêu rêu rêu. ôm ơi ôm ơi. ôm rút rút, thời gian mòn lẽ, không làm không ơi thời ơi ơi lẽ, không làm không được, thời gian mòn ơi. làm không được, thời gian ơi ơi. được, thời gian mòn lẽ, không làm không được, Ồ oh, lại tem lại lại tem lại. Lại tem lại lại tem lấy. Lấy, lại. À lại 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 tem lại. Đi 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 yên yên, chai yên yên, tem à, lấy, tem. Lúc lại lại tem tem, tem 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 oh. Oh, tem. Ồ một khi rồi. mày. เตมแล้วัดเตมว้นเดวไม้ยตมครับเดี๋ยวดูหน่อย1 2 3 4 5นะครับ5คะแนนแล้ว

โอ้แห้มล้วนๆครับแหนมล้วนๆโอเคได้ไหมโอ้เจ็ดลูกครับเจ็ดคะแนนเจ็ดกับสามเอาออกไปสิบอ๋อสิบ